ครับวันนี้เรามาขยายพันธุ์ตะไคร้กันนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกเยอะนะครับ ก็เลย เอาพันธุ์ตะไคร้นี้ไปขยายหน่อย ชื่อพันธุ์เขาก็คือ หยวกขาวเกษตรนะครับ เป็นต้น ออกจะแบนๆหน่อยๆนะครับ แบนๆหน่อยๆรสชาติ หอมมีกลิ่นฉุนเล็กน้อยนะครับ เป็น มีความต้องการของตลาดนะครับตะไคร้นะครับเนาะ ก็เป็นพันธุ์ หยวกขาวนะครับหยวกขาวเกษตรเนาะ ที่รู้ๆกันในนามของตะไคร้นะครับ ตลาดต้องการต้นใหญ่นะครับอันนี้ใช้ไม่ได้ ฟันเขาวน ไปก่อนไปทำกินเนาะ นะครับ พอดีเมื่อคืนฝนตกเราก็ต้องขยายนะครับเพราะว่าตอนที่ได้มาคือน้อย นะครับเอาพันธุ์มาน้อยหายากมาก นะครับ ก็เลยไปเจออยู่บ้านหนึ่งเขาปลูก นะครับก็เลยไป
เอามาต้นเดียวเอง
เอามาต้นเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาขยายพันธุ์
ถูก
นะครับ ก็เลยได้ ขนาดนี้นะครับ
เนี่ยไป
เราก็จะไปทำต่อนะครับ อันนี้เข้าไปทำ เครื่องแกงนะครับตำใส่เครื่องแกงเครื่องต้มยำอะไรได้หมดเลยเนาะ ต้นจะใหญ่ เกษตรหยวกขาวนะครับหยวกขาวเกษตรเนาะ จำชื่อกันไว้ได้เลยปลูกได้เลยนะครับใครมีพื้นที่เนาะ ปลูกไว้ได้เลยตลาด มีความต้องการของตลาดนะครับ ก็ เนี่ยหนอนกอเริ่มลงถ้าเราไม่ขยายเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับรากเขาเริ่มลอย นะครับเริ่มลอยแล้วหนอนกอก็จะลง เราก็ต้องไปปลูกใหม่นะครับ ขยายพันธุ์ใหม่ นะครับ ก็ เอามาต้นหนึ่งดูที่ขยายได้เยอะแล้วนะครับเราก็ขยายไป เดี๋ยวก็เป็นงานเป็นไร่นะครับเนาะ หยวกขาวเกษตรนะครับ หยวกขาวเกษตรนะครับ บางท่านเขาก็จะตัดอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำ ให้รากใหม่เขาแตก พอรากใหม่เขาแตกขาวๆประมาณสัก2 คืน 3 คืนเนี่ยรากใหม่เขาก็จะออกมาแหละสีขาวๆนะครับแล้วก็นำไปปลูก นะครับดูแลรดน้ำนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงหน้าฝน เราก็ ไม่ต้องรดน้ำมากนะครับ ถ้าฝนตกเราก็ไม่ต้องรดเลยอย่างเนี้ยดินชุ่มๆแบบนี้เราปลูกได้เลยครับ ดินชุ่มๆเมื่อคืนฝนตกเยอะมาก นะครับมีเสียงกบร้องโอ้ยกบร้องระงมเลย นะครับ ในบ่อบ้านแม่เนาะ ต้นขาวๆนวลๆนะครับ หอมหอม อย่างนี้ยังได้กลิ่น แล้วก็ต้น ถ้าไปยำใส่ปลาป่องนะอุ้ยน่ารับประทาน นะครับ แล้วก็ปอกๆทำกิน
ในสวนก็มีอะไรค่ะ
ข่า ในสวนมีเครื่องต้มยำครบเลยนะครับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็เครื่องปรุงรสก็จะมีพวกมะนาวพวกพริกนะ <laughs> ครับ เหลือก็คือ เราก็หาเพิ่มเติมเอาหน่อยนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ย แต่ก่อนนี้กำละ5 บาทเครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเดี๋ยวนี้ผมว่าไปซื้อไม่ได้ละอย่างน้อยๆก็ต้องมี10 บาทถึง15 บาทเนาะ ประมาณนั้นแต่บ้านนอกเราไม่ต้องนะครับมีที่เราปลูกเลยนะ มะกรูดก็ปลูกให้1 ต้นนะครับก็พอได้ กินอยู่ ครับ สมัยคุณ
แล้วเมื่อไหร่จะไปแยกหัวข่า
หัวข่าโอ้หัวข่าเหลืองเยอะมากเลยที่ไปขยายไว้ฝั่งนู้นเนาะ หัวข่าเหลืองนี่ เขาไปทำพริกแกงนะครับ ที่บ้านจะปลูกตะข่าเหลืองทำพริกแกงต้มยำนี่หอมหอม ครับ
ปลูกตะไคร้หัวข่าปลูกหน้าฝนดี
ใช่ ทำไมถึงบอกปลูกหน้าฝน คุณจะมารู้ไหมทำไมถึงปลูกหน้าฝนกัน เพราะไม่ต้องรดน้ำไง นะครับแต่ <laughs> บางเจ้าหน้าแล้งปล่อยตุยเฉยเลย <laughs> นะครับ
ปล่อยให้หญ้าขึ้นรกไง
เราต้องดูแลเนาะ ดูแล
บ้านสวนนกสวยก็
เจียวเลยในบ้านนู้นเขาเจียวเลยแล้วก็คุยอะไรกันก็ไม่รู้
เลี้ยงนกเพื่อสร้างรายได้ปลูกตะไคร้หัวข่า
นะครับ นี่ก็พอได้ส่งตลาดบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะ
เวลาอยากกินต้มยำอยากกินอะไรมันก็สะดวกก็ง่าย
ส่งตลาด เดินหลังบ้านก็ได้ละเครื่องต้มยำ ได้ครบครัน เดินมากคุณจะมายนะ
เอาสัก5 นาทีหรือ10 นาที
สัก5 นาทีก่อนก็ได้มั้งหรือไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งจะสต็อปไป
เอาไปดู
โอเคนะครับ ก็ อันนี้ก็มีต้นอินทผลัม แล้วก็มะกอเนาะ มะกออันนี้ก็ที่เรา ขุดนะครับขุดไปตะไคร้ เมื่อกี้เนาะแล้วก็เอามาเสียบไว้ชายนี้ ตอนนั้นเป็นหน้าแล้ง นะครับ ก็พอมันงอกมาเราก็ฉีกขยายพันธุ์ไปอีกนะครับ นี่ที่เห็นแดงๆนี่นะครับ ก็คือจุลินทรีย์สงเคราะห์แสงนะครับที่ ผมทำเองนะครับ อันนี้มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ มากๆนะครับ เพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับ เอาไปฉีดพ่น นะครับแล้วก็ มีประโยชน์หลายๆอย่างนะครับจุลินทรีย์สงเคราะห์แสงเนาะ ก็ทำเองง่ายๆนะครับ ลองท่านใดที่ปลูกพืชปลูกผักนะครับก็ลองดูนะ ลองดูต้องทำต้องมีติดอ่ะ ช่วงนี้ผมก็เลยไม่ได้ ทำอีก เหลืออีก5ขวดนี้เดี๋ยวจะต้องทำเพิ่มครับเนาะ อันนี้น่าจะจุลินทรีย์ตัวอันนี้จุลินทรีย์น่าจะ ไม่รอดนะครับ เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ตุยนะครับเดี๋ยวก็ต้อง ทำใหม่ทำเพิ่ม นะครับ <coughs> น้ำจุลินทรีย์นี้นะครับ สักครึ่งขวด นะครับผสมน้ำ ราดตามโคนเนี่ยตามโคนมะพร้าวอย่างเงี้ย สักครึ่งขวดเนาะผสมน้ำสัก18ลิตรนะครับเราไม่อยากให้เขา สดๆทั้งขวดเราก็ผสมน้ำสักครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยราดลงไปได้เลย มะกอก็เหมือนกันนะครับต้นมะละกอเนาะต้นผักพวกนี้ เขาเรียกว่าเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับให้แก่พืชนะครับ ก็ทำถ้าเราซื้อ นะครับถ้าเราซื้อเนาะ มันจะตกขวดหนึ่งประมาณ น่าจะประมาณ50 บาทหรือยังไงนะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ผมเห็นเขาขายกันนะ ขวดเกือบ2 ลิตรอะ ประมาณนั้น นะครับ ก็ตีซะลิตรหนึ่งประมาณ25 บาทหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าเราทำเองได้ก็คือ ทำเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราว่าคิดว่ามันเป็นยากนะครับ ก็ไปซื้ออันที่เขาเป็นมาแล้ว เขาเรียกต่อเชื้อ นะครับเราก็เอา ไข่นะครับไข่ไก่ตีผสมน้ำนะครับ ใส่ลงในขวดแล้วก็เติม หัวเชื้อที่เป็นแล้วเนี่ยลงไปพอแดงๆชมพูชมพูนิดๆนะครับแล้วก็เอาไปตากแดด เดี๋ยว พอตากแดดแล้วพอนั่นเราก็เขย่านะครับวันละครั้ง นะครับเพื่อจะไม่ให้จุลินทรีย์เขา นอนแล้วก็ตุยไปนะครับเราก็เขย่าเขย่า จุลินทรีย์เขาก็จะ ติดเป็นเหมือนกันนะครับอันนั้นวิธีง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าวิธี นั่นหน่อยก็คือเอานั่นแหละอย่างที่บอกถ้าเราไม่เติมเราไม่มีหัวเชื้อเราก็เอานั้นแหละไปตากแดด นะครับ จนฝ่าเขาจะเป็นนะครับ มีประโยชน์ต่อพืชมากนะครับผมเนาะ โอเคนะครับอันนี้ อย่าลืมนะครับ ชื่อของเขาก็คือตะไคร้ หยวกขาวพันธุ์เกษตรนะครับ ตะไคร้บ้านก็มี นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตะไคร้บ้าน อันนี้เป็นตะไคร้บ้านนะครับตะไคร้บ้านจะเป็นแบบนี้เนาะต้นจะไม่สูงมากนะครับแต่ก็หอมเหมือนกันนะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่ขยายอีกเนี่ยรากเขาจะลอยนะครับเนาะ อันนี้ได้เวลาต้องถอนมาไปขยายครับเห็นไหมมันขึ้นข้างบนอันนี้ มันจะตุยพายได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่า เราต้องขยายให้รากเขาอยู่ในดินนะครับเนาะ ก็มี แต่เดี๋ยวนี้ขยายพันธุ์นู้นนะครับเดี๋ยวพันธุ์นี้ก็จะเก็บไว้บ้างนะครับอันนี้ก็หอมนะครับเป็น ตะไคร้โบราณเราเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปปลูก ในที่เดิมตรงนี้ นะครับ สักประมาณสัก สี่หลุม5หลุมประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม